ครูแก้วไทบ้านหรือนะโม ธันวาพรค่ะ เรียกได้ว่ารู้จักกันดีค่ะสำหรับครูแก้วนะคะ ซึ่งเธอเองเนี่ยเคยแสดงไทบ้านจากซีรีส์หลังจากที่เสริมสวยหน้ามาใหม่บอกเลยว่าครั้งนี้นี่สวยขึ้นอย่างเห็นได้ชัดค่ะสำหรับนักแสดงสาวไทบ้านซึ่งคนนี้เนี่ยเองเธอรับบทเป็นครูแก้วนะคะ หากจะพูดถึงนางเอกเนี่ยหลายคนเองต้องชื่นชอบมากๆ เพราะว่าเจ้าตัวเป็นอีกหนึ่งคนที่ถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลสาขานักแสดงนำหญิง สาขาภาพยนตร์ที่สุดแห่งปี สองพันสิบแปด ด้วยละค่ะ ฝีไม้ลายมือในการแสดงเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะคะ ล่าสุดเสริมสวยใหม่ค่ะ งานนี้บอกเลยว่าปัจจุบันเธอสวยมากๆ เป็นขวัญใจของหนุ่มๆอย่างมาก ใครเห็นจำเป็นจะต้องหลงไหลมากๆค่ะ เป็นยังไงมาติดตามรับชมกันค่ะ